วันนี้เหมือนจะมาเล่นลูกโป่งฮะ ไปแปะ แปะไอ้แปะอ่ะนี่นะครับ แปะเนี่ยครับแปะ แปะ
แปะตับตับนะครับ
ตอนนี้ครับ
ขอทำก่อน
ไอ้แปะ
อืมอืม
ฮะ
แปะน้องรัก
อืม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 
เร็วไอ้แปะ แปะเร็วไอ้แปะ
เล่นเกมจิ้งจกขับรถ
จิงจกขับโอ้โห
ลองฉีดน้ำหอมใส่เข้าไปด้วยไหมล่ะเผื่อมันจะระเบิดขึ้นมาแบบติดไฟอ่ะอ๋ออ๋อ
รอ เออเล่นไม่ได้เขาไอ้นั่น
แอลกอฮอล์
ไม่ มันไม่ดังขนาดนั้น
เออผมเป็นแค่กระเทียม
ลองจุดไอ้นั่นดีไอ้ลูกอันนั้นอ่ะ นั่นแหละโดนแน่
ลูกอะไร
ไอ้ลูกระเบิดไล่นกนั่นน่ะ
ใส่ได้แล้วลูกหนึ่งเหลืออีกลูกหนึ่ง
ขออันหนึงดิ
นานจังนะครับ
ใส่ทีละสองเลย
เออมันยากไหมล่ะ มาลองทำเองไหม
ระหว่างนี้ตอนนี้นะครับ ผ่านไปหนึ่งล้านชั่วโมงนะครับ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวผมจะรออีกสิบวินาทีนะครับ มาดูกันจะเสร็จไหม ผมจะ stop ก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ ครับ
ทีนี้ได้เลยนะ
ตอนตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ
เป่ายังเป่ายังยังเฮ้ยอย่าพูดเราจุดเลยป่ะเอาเลยป่ะเอาเลยเอาเลยป่ะ
แต่ต้องฉีดน้ำต้องฉีดน้ำหอมรอบๆมันด้วย
ไม่ใช่ จริงๆต้องฉีดน้ำหอมใส่ด้านใน
เอ้าทำไมอะบัง
มันจะได้ระเบิดภายในไง เวลา เวลาปลาจะได้แบบบุ้ม
แล้วผูไปแล้ว
ไม่ทันแล้วปล่อย
ทำอันใหม่จบ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ต้องอ่ะไปเริ่มกันก่อนเลยอันนี้ ไม่ต้องฉีด
ปาเลย
ไม่ต้องฉีดน้ำหอมปลาแรงๆดีครับ
เหยียบอ่ะเอ้ยปาไป
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องนี่ไม่พึ่งเดี๋ยวเราเหยียบเอง โอเคว่าเหมือนกับดัก แต่บ้านนึงโทรหาแม่ก่อนนะบัง
อืม
เหรอ
บอกแม่อยู่บ้าน
แป๊บนึงถือว่าเหยียบกับดักนะบังอยู่เดี๋ยวนะบังมันจะแตกดังไหมอะบัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ดัง เหมือนแบบพอๆกันอะ
เอาเลยป่ะบัง
เอาเลย แตกไหมมาดูอุ้ยไม่แตกด้วย ไหนบ้างขอเหยียบหน่อย ขอเหยียบหน่อย ต้องเหยียบแบบเฮ้ยไม่แตกด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปเหยียบไปเหยียบสองอันนี้ไปเหยียบตรงกลางดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขยับตรงกลางขยับตรงกลาง
ให้เบลดีกว่า
ไหนลองดิบัง
ถ้าเบาใหญ่กว่านี้มันจะแตกได้เลย
คุย
เฮ้ย
หำเลยไม่ได้
นี่นี่นี่เดี๋ยวบางขอลองเหยียบมั่ง มันต้องเหยียบให้เต็มทีน เดี๋ยวมาขอใช้ตัวเอางี้ดีกว่า เมลขย้ำขย้ำให้มันติด
เอา
หนึ่งสอง
อะไร ไม่มี
จะถ่ายคลิปไง
เอาถ่ายดิ
เออบังถือว่า
ถ่ายดิ
มันแตกหมดแล้วบัง
หนอ มันแตกแบบรั่วแล้ว
เอ๊ะ
จะโยนก็โยน
เปลไปโยนอีกโลกลูกดีกว่าทำใหม่เปล่าเออทำไมทำไม มาทำให้ ทำให้ก็ลบไปดิ
นั่นหนูเล่นไอ้นี่ด้วยพัดลม
ร้านซื้อน้ำหอมมาร้านคุรี่
ไหนดม
หอมอยู่นี่
อื้อหือไหนดมไหนดมที่มือดินะไม่ไม่ฉีดไม่ได้ไหนไหนดมดิ
เนี่ยที่มือเนี่ยเนี่ย
อุ้ยใครโทรอ่ะ
นี่อัพโท
ไปบน
อะตัวบนเหรอ
ฮัลโหลโต๊ะ
นี่นะครับ คนทำ
เปล่าวะ
เบาใหญ่ ๆ เลย ไม่ต้องใหญ่มาก เดี๋ยวบางบอกพอพอเอาไป เออพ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 อนี่นะครับ คนทดลองตุ้งตุ้ง
พี่อูจุน พี่อูจุน
อืมอืม
อูจุน
ไอ้แป๊ะจะเสร็จแล้วพี่
แปะน้องรัก
อืมอืม
มันจะตกกูทำไมเนี่ยไม่ทำให้ผม
นี่นี่นี่นะเดี๋ยว
ไม่เล่น Free Fire ด้วยแล้ว
เดี๋ยวเล่นเล่น
เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะทดลองใหม่นะ
เหยียบเลยใส่ไปสิ
มาแล้วครับ
คิดแอลกอฮอล์ก่อน
ไม่ฉีดตั้งแต่ด้านไหนวะ ไม่ทันแล้ว เหยียบให้มันแตกแบบลูกโป่งก็แตกด้วยเลย three two one
อะไรเหยียบครบปะน่ะ ใส่ไปสี่ลูก
ขอเหยียบมั่ง ขอเหยียบมั่ง มาเดี๋ยวเขาเหยียบมั่ง
ขอเหยียบด้วยนะเพราะเป็นคนทำ
อุ้ยแล้วหมดแล้ว
มันหมดไวจังเลย
เอ้ย ยังมีอยู่ มีอีกหรือเปล่า มาเล่นกันเลยไหมว่าจะใส่ลูกโป่งไปด้วย
ลูกโป่งใส่น้ำดีกว่า
ขอขอลูกหนึ่ง นี่นะครับ มาโยนโยนแบบ slow motion ไม่แตก
หมอหมอหมอมาจากใต้มาดูให้
นี่นะครับ three two one นี่นะครับ อันนี้อันสุดท้ายใส่น้ำใส่น้ำปลาไหมครับ
ไม่ใส่แล้วผูกไว้เร็ว
ปปลาเลยไหมครับ หรือว่าจะบีบแตกโบะ three
จ
two
ู
one แช่
ไม่แตกเลย
หุย เฮ้ยปิดไว้ปิดไว้
เดี๋ยวไม่ทัน
บีบแตก สวงโพจันทร์
มีที่แล้วด้วยนะ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จบ